สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกาย burn ในยามเช้าค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ดาวแนะนำให้ทำตามคลิปนี้เนี่ยก่อนกินข้าวตอนเช้าจะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละท่านะคะ เน้นการ burn ไขมันเก่าๆของเราค่ะ ใครที่มีไขมันที่มันสะสมมานานนะคะ burn ยังไงก็ไม่ออกไปสักทีเนี่ยขอให้ลองคลิปนี้นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายตอนท้องว่างดูนะคะ สักประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะออกกำลังกายเรามา warm up ด้วยกันก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกของเรานะคะ เดี๋ยวเรามา warm up กันก่อน หมุนแขนของเรานะคะ กว้างๆเลยเพื่อให้ไหล่ของเรานะคะ warm up ก่อนค่ะ แล้วก็ย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ วันนี้นะคะ ครบทั้ง warm up cool down ให้ด้วยนะคะ เพราะเห็นว่าหลายคนเนี่ยอยากได้ท่า warm up กับ cool down ไปด้วยมันจะได้สะดวกกับการออกกำลังกายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทำให้จบคลิปค่ะ ทุกๆวันนะคะ ตอนเช้าก่อนกินข้าวเนี่ยมาจัดคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เพื่อลดไขมันสะสม ลดไขมันส่วนเกินที่เรามีนะคะ แล้วก็ยิ่งเราออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยมันเห็นผลค่ะ เชื่อดาวนะคะ ลองนะ โอเค หมุนแขนไปด้านหลังนะคะ
There's nobody else but you. Come and do the things you do, you do,
ต่อไปค่ะ ท่านี้เลยนะคะ
You know
สควอตลงไป
know all the things to say, what to say. Oh yeah, you know what to do, know all the things to say, what to say. You could be my only one. That's treating me right.
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ
Only one.
เตะไปข้างๆนะคะ ยกขาไปข้างๆเลย เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะคะ หายใจออกตอนที่เราเตะขึ้นนะคะ หายใจเข้าตอนที่เราผ่อนขาลงมา เดี๋ยวเราจะทำทีละข้างนะคะ ทรงตัวดีๆ ใครที่ทรงตัวยากนะคะ ให้ตามมองไปที่จุดเดียวค่ะ เราจะ balance ได้ดีขึ้นนะคะ ต่อไปสลับข้างค่ะ โอเค มาเลยนะคะ ท่านี้สควอตเสร็จปุ๊บยื่นมือขึ้นนะคะ ก็ยกมือขึ้นทีละข้างสลับกันค่ะ บิดตัวไปด้วยนะคะ จะได้บริหารหน้าท้องไปด้วยในตัว ย่อเยอะๆนะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ walking plank กันบ้างนะคะ ค่อยๆเดินออกไปนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลา ท่านี้นะคะ ได้ทุกส่วนเลย ได้ทั้งหน้าท้อง ได้ทั้งแขนนะคะ แล้วก็ได้ยืดขาหลังด้วย เปิดสะโพกกันบ้างนะคะ ท่าต่อไป ก้าวฝั่งไหนนะคะ เปิดหัวไหล่ด้านนั้นนะคะ เปิดแขนขึ้นยกขึ้นสูงๆเลย เปิดอกนะคะ ตามมองบน สำหรับใครนะคะที่อยากออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเนี่ยดาวแนะนำนะคะ ให้เอาเสื่อให้เอาชุดออกกำลังกายเนี่ยเตรียมไว้ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะคะ ก่อนนอนเนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์ เตรียมเสื่อ เตรียมชุด เตรียมรองเท้านะคะ ให้มันพร้อมเลยตอนเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มีทุกอย่างนะคะ แล้วก็หมดข้ออ้างในการออกกำลังกายเนาะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยใช้เวลาแค่ 20 นาทีเองนะคะ เราตื่นเช้านิดนึง แล้วก็ทำตามคลิปนี้ทุกๆวันนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะเห็นผลลัพธ์นะคะ ไขมันเนี่ยก็จะลดไวมาก เพราะท่าเนี่ยเบิร์นได้ดีนะคะ แล้วก็โฟกัส ทุกส่วนด้วยค่ะ นี่เกร็งหน้าท้องนะคะ ท่านี้ ท่าต่อไปนะคะ สควอตเสร็จนะคะ บิดตัว แทงเข่า ศอกแตะเข่านะคะ บิดเยอะๆเลยค่ะ จะได้หน้าท้องนะคะ ดึงเข่าขึ้นมาสูงๆ สควอตลงไปต่ำๆ แตะสลับนะคะ พร้อม เริ่ม ต่อไปเราวิ่งอยู่กับที่นะคะ เราจะไม่วิ่งแบบปกตินะคะ เราจะเพิ่มการเบิร์นด้วยการแทงเข่าขึ้นมายกเข่าสูงๆสลับกันนะคะ 1 2 3 ค้างไว้นิดนึง แล้วก็ต่อค่ะ ใครที่ไม่ไหวนะคะ ขอแค่เขย่งเท้าก็พอนะคะ ส่วนใครที่ไหวมาค่ะ กระโดดไปด้วยกัน วิ่งไปด้วยกัน เบิร์นดีมากท่านี้ เหงื่อเริ่มมาแล้วนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งคลิปเลยท่านี้ง่ายนะคะ แขนอย่าเอาลงนะคะ เอาไว้ข้างหลังท้ายทอยของเรานะคะ จะได้เพิ่มความท้าทายมากขึ้น เตะไปด้านหลังค่ะ ท่านี้ใครรู้สึกว่าไม่ค่อยเหนื่อยเนี่ยกระโดดได้นะคะ มาต่อไปนะคะ ชกไปข้างหน้าพร้อมกับแทงเข่าตรงข้ามค่ะ ปล่อยหมัดไปหนักๆแน่นๆนะคะ เล็งดีๆชกไปข้างหน้าแบบมีพลังนะคะ ไม่เอาเหยาะแหย่นะ ชกไปเลยยกเข่าขึ้นสูงๆต่อไปสลับข้างค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ คลิปนี้เหงื่อชุ่มมากทุกคน ใครทำเสร็จนะคะคอมเมนต์บอกด้วยค่ะ จะได้รู้นะคะว่าใครที่ทำเสร็จบ้างบอกด้วยนะคะว่าเรียกเหงื่อได้ดีไหมเบิร์นได้ดีไหมนะคะถ้ายากหรือถ้าง่ายไปหรือเปล่าขอ feedback นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาตามความต้องการของทุกคนนะคะ นอนลงเลยท่าต่อไปนะคะท่านี้ใครที่เป็นมือใหม่อาจจะยากนิดนึงนะคะขอให้ทำเท่าที่ตัวเองไหวนะคะ ลุกขึ้นมาแตะที่ข้อเท้านะคะแล้วก็นอนลงไปท่านี้ได้ใช้หน้าท้องเยอะมากเลยค่ะ เกร็งเยอะๆนะคะยิ่งเวลาลงเนี่ยเกร็งเยอะๆค่ะจะรู้สึกปวดบริเวณหน้าท้องนะคะ ถ้าใครที่ทำแล้วไม่ค่อยรู้สึกเนี่ยก็คือเวลาลงช้าๆได้ค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ ท่า scissor นะคะ สลับขา อันนี้นะคะ ให้เรากดหลังล่างให้ติดไปกับเสื่อเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะปวดหลังมาก ใครที่ปวดหลังล่างเวลาทำท่านี้นะคะ ให้เรายกช่วงบนขึ้นมาก็จะช่วยได้นะคะ เป็นการกดหน้าท้องลงด้วย แต่จะเมื่อยคอนิดนึงนะคะ
Who am I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah.
โอเคค่ะ
Your heavy breath
มารอบ 2 นะคะ มาต่อกันเลย
through darkness, the smoke is getting close to my
วัน นี้นะคะ แค่ 2 รอบค่ะทุกคน ก็ถือว่าเสร็จนะคะ
I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed.
เรามาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้ อีกแค่รอบเดียวเท่านั้น วันนี้เสร็จละ ทำคลิปนี้รอบเดียวนะคะ
You're my enemy. If you will let me go, I will let you in. Breaking from every turn line, thinking you never feel my pride. Got your remedy. 'Cause I'ma let you out, I'ma let you in. Fading in, fading out. My scars are all blurry. Been underwater for too long. There's no need to be worried. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, so cover me. 'Cause I'ma let you out, I'ma let you in. You're my enemy. If you will let me go, I will let you in. Breaking from every turn line, thinking you never feel my pride. Got your remedy. 'Cause I'ma let you out, I'ma let you in.
You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop. You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop. You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop. You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop. You're a
Feet on the ground, they won't run for me. Make a million people move when we drop the beat. Let me put my feet on the ground, they won't run for me. Make a million people move when we drop the beat.
You're a murderer. You're a murderer. You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop. You're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop.
Come on.
Oh no, there's nothing new in this game. You got to give it up.
เสร็จไปแล้วนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ เรามา cool down กันก่อนนะคะ ให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับสู่โหมด heart rate ปกตินะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย heart rate เรากำลังสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักนิดนึง มา cool down นิดนึงนะคะ นอนราบไปเลยนะคะ ยืดแขนค่ะ หายใจเข้าออกเป็นปกตินะคะ ลึกๆ ออกยาวๆ เข้าลึกๆ ออกยาวๆนะคะ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาดเลย เราจะรู้สึกว่าการหายใจของเราเนี่ยจะถี่นิดนึงนะคะ โอเค ดึงเข่าขึ้นมาค่ะ ค้างไว้นะคะ ฝั่งซ้าย ดึงให้ชิดอกนะคะ เท่าที่ตัวเองทำได้ ค้างไว้นะคะ สลับข้างค่ะ รู้สึกดีมากเลยนะคะ เราตื่นเช้าขึ้นมาทำสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เบิร์นไขมันเก่าๆด้วยนะคะ เราจะได้หุ่นที่เราอยากได้มาโดยตลอดนะคะ ลองหลับตาแล้วก็คิดถึงหุ่นค่ะ เวลาที่เราไม่มีไขมันส่วนเกินนะคะ แต่งตัวก็ดูสวยงามนะคะ มีความมั่นใจในการใส่เสื้อผ้า เป็นไปได้ค่ะทุกคน ขอแค่ให้ทุกคนนะคะ ทำตามคลิปนี้ทุกๆตอนเช้านะคะ ก่อนกินข้าวค่ะ ทำเสร็จค่อยกินข้าวนะคะ แล้วก็อาจจะไปทำงานหรือไปโรงเรียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายประจำวันของเรานะคะ เซฟคลิปนี้ไว้นะคะ แชร์ไว้ก็ได้ค่ะ เราจะได้หาง่ายๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นท่าสุดท้ายของครูดาวในวันนี้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาทำซ้ำๆนะคะ จะได้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดเนาะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเช็คนะคะ เดี๋ยวจะมาตรวจการบ้านนะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Subscribe Channel ไว้ด้วยนะ บาย